โอ้โห
อ่ะสัมภาษณ์ด้านในเลยละกัน
มาไม่เข้าไปลึกครับนิดเดียวนิดเดียว
แค่นี้พอนะคะ
โอ้โห
อ่ะสัมภาษณ์
ค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ทาลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็แปลงร่างมาเป็นรจนา
สวยงาม เสียงไทย
สาว ใช่ค่ะ เสียงพวงมาลัย
โอ้ย เป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นสาวหวาน
อ่า
ก็ใส่แล้วก็รู้สึกขลังมากเลยค่ะชุดนี้ใช่ค่ะ
จริงๆ ค่ะ
แล้วก็จริงๆข้างหน้าเนี่ยเป็นรจนา แต่ข้างหลังเนี่ยบอกได้ไหมอะมันมีกิมมิกอะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เลยค่ะไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
ไม่ได้ไม่ได้เก็บเอาไว้เก็บเอา
เราเก็บไว้
แล้ว story ของชุดคืออะไรบ้างครับ
ไว้ ก็คือการที่ผู้หญิงเลือกใครคนหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าตา ก็ มันเหมือนกับ หญิงยุคใหม่อะค่ะ ซึ่งมันมี story เยอะ เดี๋ยวได้อยากจะไป present ให้ดูบน stage
ถูกต้องจริงๆ มันก็ตรงกับคอนเซปต์ของการประกวดปีนี้ก็คือ Real You เราเลือกคนที่ไม่ได้แค่จากทางเปลือกนอก
Really
แต่เราเลือกจากตัวตนของเขาด้านในเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งก็เป็น
ใช่ค่ะ
คอนเซปต์ตรงกับรจนาเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห สวยงาม อันนี้เป็นของห้องเสื้ออะไรนะคะ
ของพี่ชาเปญเป็นคนทำค่ะ
อ๋อ เห็นแล้วมีการสัมภาษณ์กัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีกิมมิคคือของอแมนด้าเนี่ย
ใช่
อยากให้คุณผู้ชมจับตาดูดีๆ บนเวทีอะ
ค่ะ
เนาะเพราะว่ามันมีความเก๋มี detail ซ่อนอยู่ในชุดนี้ที่เราเห็นแค่ด้านหน้านี้
ด้านหลังมีอะไรที่ surprising แน่นอนค่ะ
อ่า แน่นอนนะคะอ่ะให้ฝากอะไรถึงแฟนๆ นิดนึงค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งหมด 29 คนนะคะ เพราะว่าก็รอบ prelim แล้ว แล้วก็ใกล้กำลังจะ final แล้ว พวกเราก็จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ก็อยากจะฝากเชียร์ทุกคนด้วย
เป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่า ความตื่นเต้นอ่ะมันก็คือมันเป็นยังไงอ่ะอยากให้ embrace it เพราะว่ามันทำให้เราเป็น human มัน
อ่าคือความตื่นเต้นเนี่ยเรานำมาเป็นพลังในการผลักดันทำให้เรามีเขาเรียกว่าความ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีพลังในการที่จะอยู่บนเวทีในการ perform บนเวทีนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
หุยเอาใจช่วย
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีนะคะสำหรับอแมนด้าคนนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องไปถ่าย portrait กันต่อนะคะ
โอเค
โอเค แล้วก็พยายามไม่ให้เห็นด้านหลังนะคะ <laughs> เดี๋ยวรอชมบนเวทีกันต่อไปนะคะค่ะ โอเค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอแมนด้าขอบคุณนะคะ โชคดีค่ะ เอามาข้างหน้าเลย โอเค สวัสดีค่ะ มาต่อเลยนะคะตอนนี้คุณผู้ชมกำลังรับชมนะคะ อยู่ทาง True ID กัน
เราถูกเรียกไปด้านนู้นนะฮะ
บรรยากาศสดๆนะคะ ในเบื้องหลังการประกวด Miss Universe Thailand 20 and 20 กับดิฉันสไปร์และอินดี้ค่ะ
ใช่ครับโหตอนนี้น้องๆโจหลุยก็ออกมาด้านนู้นอยู่ข้างหลังกล้องนะฮะน่ารักมากแต่ก่อนอื่นเลย
ห้ามให้เห็นนะคะห้ามให้เห็น ห้ามให้เห็น
ก่อนอื่นเลย
<laughs> มาที่สาวน้อยชุดแดงคนนี้เลย
ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย ใครเอ่ย
สวัสดีค่ะเขากำลังคุยอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
โอ้โหแฟนแฟนแฟน โอ้โห นี
ว้าว ว้าว
่
ว้าวฮัลโหลสวัสดี
ไม่ได้นัดครับไม่ได้นัดสวัสดีครับเชิญตรงกลางเลยครับ
Gentlemen.
Hello.
Hello, how are you guys tonight?
Yeah, I'm good.
You're good.
เป็นยังไงบ้างสำหรับคอนเซปต์ในวันนี้มาในชุดอะไรคะลูก
Okay. <laughs> ค่ะ ชุดของมัทนะพาทานะคะ ก็จะเป็นใน
มัจนาพาทา
rose มันก็จะเป็นสีแดง ก็จะเป็นความ
อ่า
strong ความ independent ของผู้หญิง แล้วก็ความรักที่เขามีต่อทุกคนนะเขาก็จะถ่ายทอดสิ่งนี้ออกไปค่ะ
สวยงามจังเลยดิฉันชอบชุดมาก
ใช่ค่ะ
มีความเป็นไทยและยังมีความแบบเก๋ๆ modern
Thank you ค่ะ ใช่ มันจะเป็นไทยผสมผสานกับอินเดียค่ะ ความปักใช่
อ๋อ อ๋อ ใช่เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเห็นลายตรงนี้มันจะมีความอินเดียความไทยมันจะผสมผสานกันไป
สวยมากนี้เราได้มาเห็นนะ
อืม
การปัก detail ชุดใกล้ๆคือ โอ้โห
ใช่ค่ะ
สวยงามมากๆ แล้วเป็นงานฝีมือทำด้วย
ใช่ค่ะ
handmade จริงๆ เนาะ
ใช่ค่ะทำมา from scratch เลยจริงๆ ก็ต้องขอบคุณพี่แม็กซี่นะคะ จากแบรนด์อันคุมเนียมากๆนะคะสำหรับชุดนี้
สวยมากจริงๆอ่ะ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเอมี่ต้องไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเอมี่ต้องไปนะคะเดี๋ยวให้เอมี่เขาเรียกว่าขอคะแนนแฟนๆ ในการช่วยกันโหวตนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับแฟนๆที่เชียร์มี่อยู่นะคะ thank you so so much จริงๆนะคะ แล้วก็ขอคะแนนสำหรับชุดประจำชาติวันนี้นะคะ แล้วก็ช่วยโหวตให้มี่ด้วยนะคะ ผ่านช่องทาง True Application True Money Wallet นะคะแล้วก็ True ID นะคะ
ถูกต้อง
หรือว่ากดดอกจัน 301 ดอกจันตามด้วยหมายเลขของมี่นะคะ 26 แล้วก็ #anto ออกค่ะ
น่ารักมากๆ ขอให้โชคดีนะคะเอมี่
ขอบคุณมากนะคะ ก็คอยติดตามโชว์ของพวกเราคืนนี้ด้วยนะคะ
อ่า
มั่นใจว่ามันต้องแซ่บแน่นอน
เลิศขอบคุณค่ะเอมี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีค่ะ
ค่ะ
คนต่อไปโอ้โหผมแสบตาแต่ไกลเลยฮะแสบตาแต่ไกล
มาอีกที่หนึ่งสาวโอ้โห เรียกได้ว่ากรุยกรายแข่งกันเลยทีเดียวนะโอ้โห
Hi hi
โอเคนะ คะ
My name's King
โอ้โห เรียกได้ว่ามาในชุดอะไรคะขิง
เป็น the Queen of Lightning ค่ะ ก็คือว่าเป็น yes เป็นนางเมขลา
Lighting เลิศ
ใช่
แสบตาจริงๆ แล้วสะท้อนไปมา
ใช่ เพราะเราแบบมีสายฟ้าเราก็ต้องแบบวิบวับวิบวับแบบนี้เป็นธรรมดาค่ะพี่สไปร์ใช่
ข้างบนเวที ทำไมถึงเลือกที่จะเป็นนางเมขลาคะ
หนูรู้สึกว่านางเมขลาเนี่ยเป็นตัวแทนของ MU ได้ดีเลย เพราะว่า she เป็น
อืม
empowering woman she เป็นผู้หญิงที่
ค่ะ
strong และ she ก็มีสมองลอกกับรามสูรอะไรแบบนี้ฉันจะไม่ยอมไปเป็นทาสของคุณหรอกอะไรประมาณนี้ใช่
เลิศคือไม่ได้เป็น
ก็เลย strong
ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบโอ้ยตามเดินตามผู้ชาย
ใช่ ถูกต้องเป็นผู้หญิงแบบเอาจริงๆถึงแม้ว่าจะอยู่ในวรรณคดีเนี่ยแต่ว่าเมขลาเนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงยุคใหม่ได้เลยเพราะแข็งแกร่งใช่
empower เนาะ
empower ค่ะ
<laughs>
ชอบ
สวยงามจริงๆ อลังการงานสร้างนะคะเดี๋ยวให้ขิงนะคะ
ค่ะ
ฝากให้แฟนๆ ช่วยโหวตนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ฝากพี่ๆนะคะ ฝากเชียร์แล้วก็โหวตให้ขิงด้วยนะคะ คะแนนโหวตก็ยังสำคัญอยู่นะคะ โดยการกดดอกจาน301ดอกจาน64สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะคะ ขิงจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
โอเคค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ น้องขิง
โชคดีนะครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวัเรารอชมการ
บ
present ของเธอบนเวทีได้นะคะ โอ้โห ดูด้านหลัง
โห
เรียกได้ว่า
เราไปดู
เดี๋ยวไปดูการทำงานด้านในถูกต้องค่ะน้องอินดี้
การทำงานกันตรงนู้นดีกว่าฮะ ชุดแต่ละคนนี่ยาวมากนะครับ ผมต้องเว้นระยะ
ถูกต้องค่ะ
งูใหญ่ใหญ่
ถูกต้องคือปักแบบรุนแรงแล้วยาวมาก
<laughs> ปักแบบ ปักแบบเดทฮะ
คือเราอยากจะบอกว่า รู้สึก ringside reality จริง ๆ ที่ได้มายืนอยู่ณจุดนี้
ใช่ครับใช่ได้เห็นชุดก่อนใคร
มันเป็นโอกาสที่ ใช่ไปรู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มายืนอยู่ ringside จริง ๆ กับการประกวดในรอบ prelim เบื้องหลัง ด้านหลังบรรยากาศของเวทีการประกวดแบบนี้
ใช่เหมือนได้เกริ่นดูชุดก่อนแล้วคุณอาจจะเดาได้ว่าแบบ character ของเขาในการเดินจะเป็นยังไงนะฮะ
ถูกต้องมัน exclusive จริง ๆ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากให้ชวนเพื่อนๆเนี่ยมาสมัครกันนะคะ
อืม
เพียง 349 บาทเท่านั้น ยังสมัครกันทันอยู่นะคะ คุณสามารถรับชมได้ทั้งรอบ prelim แล้วก็ final เลยนะ
ใช่แล้วก็อย่าลืมนะครับยังสามารถ
เป็นผู้โชคดีอีก
ลุ้น ใช่ได้กิน breakfast กับผู้ชนะใน Miss Universe 2020 นะครับ แล้วก็ยังได้ลายเซ็นจากภาพสาวงามอีกด้วยมีรางวัล30รางวัลนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
คุ้มมาก
เพราะฉะนั้นอย่ารอนะคะ สมัครกันเลยนะคะ เรียกเพื่อนมาสมัครกันเยอะๆเยอะๆนะคะ
ๆใช่
โอเค
โอ้โห
มาที่สาวงามคนนี้
โอ้โหผมขอ
หนูลูก และนี่ก็คือ อุ้มนะคะ ทวีพรพริ้งจำรัดนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถอดออกใช่ไหมก่อนไม่งั้นมันจะ
อ่ะ เดี๋ยว จะเป็นอันตรายต่อพิธีกรนะคะ
อันตราย อุ้มไม่ได้มาคนเดียวมากับใครคะ
ใช่ค่ะ วันนี้มากับลูกชายค่ะอินทรชิต
ค่ะ อินทรชิต ที่ถูกสอนปักเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใครทำเขา
ใครเป็นโคงทาม เนี่ยตลกอีกแล้วคนละเรื่องแล้ว
<laughs> คนละเรื่องละ คนละเรื่องละ
ก็โดนสอนของพระนารายณ์ค่ะ ปักอยู่ที่อก เราก็เลยแบบ เขาก็เลยสมสารกลับมาหาเราให้เราต้องช่วย
แล้วเราเป็นใคร
เราคือพระนางมณโฑค่ะ แล้วน้ำนมของเราสามารถรักษาลูกชายของเราได้
เอาหายเลย
หายเลย
ทำไมมีความพิเศษวิเศษแบบนี้ แล้วทำไมถึงเลือกทำไมถึงเลือกที่จะเป็นนางมณโฑ
เพราะว่าอยากจะ empowering women นะคะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงไม่ได้สวยเพียงแค่รูปร่างหน้าตาเขามีความพิเศษอยู่ในตัวตนของเขาเสมอไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เราเนี่ยเรารูปงามเราโฉมงามก็จริงแต่ใครจะไปรู้ล่ะคะเราสามารถช่วยยักษ์ก็ได้เราช่วยคนมากมายเพียงแค่น้ำนมของเรา
โอ
อยาก้จะเป็นอ่ะ
มี story อีกแล้วค่ะน้องเอมี่
ใช่
แต่ละชุดมี story หมดเลยนะฮะ
ใช่
มีที่มาที่ไป
ที่เชื่อมโยงกับคอนเซปต์การประกวดด้วย
ใช่ค่ะ
empowering woman จริงๆ แล้วหนักไหมคะ
ลองไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว
<laughs> นิดนึงค่ะนิดนึง
ทำเดี๋ยวโดนชดใช้นะคะ นิดนึงแต่ว่าทนได้
นิดนึงทนได้ค่ะสบายมาก
แต่ชุดยังคงมีความแบบเซ็กซี่ในสไตล์อุ้มชวีพรอยู่เนาะ
ใช่ค่ะก็อุ้มก็คืออุ้มค่ะแม่ <laughs> อ่า
อ๋อ ให้ช่วยถือกันนิดนึงจะได้ present ชุดได้ โอเค
อ่า
สวยงาม อ่ะ เดี๋ยวให้อุ้มนะคะ เรียกคะแนนจากแฟนๆนิดนึงสำหรับการโหวตค่ะ
ก็อยากให้ฝากโอ้เดี๋ยวนะคะตึงคอมาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ตึงคอ ได้ไหมคะลูก
อ่ะโอเค
จะได้หายใจออกหน่อย
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะ ในรอบ Preliminary นี้แล้วก็สามารถโหวตให้อุ้มได้นะคะ ผ่าน True กดดอกจาน 301 ดอกจาน 79 สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ หรือว่าที่ True Money Wallet นะคะ หรือว่าจะเป็น True ID ก็ได้ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าแซบแล้วก็มันมากๆ อันนี้แค่เริ่มต้นนะคะ อยากจะรับรองเลยว่า final ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
อา
เออ ตาย่แน่นอน
ซึ่งเดี๋ยวเรารอดูการ present ของเธอในรอบชุดประจำชาติบนเวทีนะคะ
ค่ะ
ขอให้อุ้มโชคดีค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ๆค่ะลูก
ๆค่ะ
ครับโชคดีครับ
โอเคเดี๋ยวให้น้องไปเตรียมตัวกันนะคะ โอ้โหมาที่เธอคนนี้
อ๋อมาคุณแพรว คุณแพรวพร้อมรบ
เมื่อสักครู่เรายังเห็นแค่เล็กน้อย ตอนนี้เธอเต็มยศแล้ว
อ่ะไม่มีใครช่วยถือเลยทีนี้
ได้
ขอบคุณครับ
ยิ่งใหญ่มากเลยลูก เมื่อกี้มีแค่เครื่องหัวเล็กน้อย
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โอ้
หนักไหมขอถามหน่อย
ดูจากหน้าดิ <laughs> มันก็หนักค่ะ
<laughs>
เพราะว่าอุปกรณ์เขาก็มีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
แล้วเป็นงานปักที่มีน้ำหนักอ่ะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบงานลง detail มากๆใช่ค่ะ
คือประณีตแล้วก็มีเครปด้านหลังที่
ใช่
ปักแบบเดินไปไหนก็ได้ยินเสียงของเธอคนนี้จริงๆเอาน้องก็อยู่คนนี้เหรอ
นี่น้องก็อยู่ตรงนี้เออเป็นการเรียกเป็นการเรียก
แล้วก็มีข้างหลังอีกนะ
เป็นการเรียกขวัญใช่ใช่ใช่ค่ะอยากจะโชว์ข้างหลังอะโชว์ข้างหลังให้ดู
มีข้างหลังอีก ได้อ่ะเดี๋ยวให้เธอนิดนึง โอ้โห อันนี้คือปีกแมงทับ
ใช่ค่ะ
สวยงามเลอค่ามากๆอ่ะเทิร์นกลับมา
อ่ะขออนุญาตหมุนกลับ <laughs> มันก็
ชุดหนักชุดหนักไหมฮะกี่กิโล
ไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้เลยไม่เคยชั่งแต่คิดว่าจะประมาณแบบ5 ถึง 10ถึงป่ะคะประมาณ5 ถึง 10 โล
เขาเลยเข้ายิมเกือบทุกวันนะครับเพราะว่ามาใส่ชุดนี้
อ่าไม่ใช่
คือต้องแข็งแรงด้วยแหละพื้นฐานไม่งั้นเราจะ แบกกับชุดที่มีน้ำหนักแบบนี้ไม่ได้
พี่สบายรู้สึกยังไงบ้างคะกับชุดนี้
เลิศชอบ คือมันมีความเป็นเขาเรียก masculine อ่ะ
ค่ะ
มันมีความเป็น เอ๊ะ ชุดผู้ชายหรือผู้หญิงอะพอเห็นอะมีอันนี้มีอะผู้หญิง
อืม
เหมือนผู้หญิงแกร่ง
เป็นผู้หญิงแกร่ง เป็น empowering woman จริงๆหุยขอให้โชคดี
ค่ะ ตอนนี้คือพูดอะไรไม่ได้เพราะว่ารัดคอมาก
และพูดอะไรไม่ได้เพราะว่าหนักหลัง
present ได้แค่นี้ใช่
จะไปด้านหลังแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเราจะได้รับชมชุดนี้เต็มๆบนเวทีกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแพรว
ขอบคุณ
ครับ
มาที่อีกหนึ่งสาว คืนโทรศัพท์กันนิดนึงไม่จุ๊บ
ลืมลืม
จุ๊บไปขายมาบุญครอง ขออนุญาตสัมภาษณ์ในส่วนของนี่เลยดีไซเนอร์ทั้งสองคนได้เลย
โอ้โห
นี่นะคะอ่ะโอเค ได้ โอ้โห สวยงาม นี่เลยดีไซเนอร์คนเก่งทั้งสองท่านนะคะจากอันคุนิยานะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอีกรอบครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห สวยงามกันทั้งคู่เลย
เฉพาะแขกพิเศษที่เข้ามาดูใน True ID เท่านั้นใช่ ไหมคะโอ
True ID เท่านั้นพรฟ้ายังไงดี้คะ บอกเขานิดนึงว่า Exclusive จริง
จะบอกว่า 349 บาทจะบอกว่าคุ้มมาก เพราะว่านี่คือ backstage ที่แท้ true เลย และที่สำคัญคือต้องที่ True ID เท่านั้นค่ะ ถ้าสมมติใครพลาดไปโอ้โหต้องดูย้อนหลังอีกนานเลย
ๆถูกต้อง
ถ้าอยากดูสดๆก็ 349 บาทตอนนี้เลยค่ะ เออขายของหนึ่ง
มันไม่มีที่ไหนแล้วค่ะพรฟ้าที่จะไดู้
ถ
มาเจาะหลังเวทีขนาดนี้
ก จริงจริงค่ะ จริงค่ะ
A once in a lifetime experience นะคะ ที่จะได้มาเห็น backstage ความคึกคักความแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
ความในใจของทุกคนอ่ะเขาทุกคนจะแบบ excited แล้วก็ nervous ใช่ so ถ้าทุกคนแบบได้ซื้อ package นี้ you can be right here with us.
อ่า
เมื่อกี้อย่างที่เราเห็นว่าพรฟ้าเนี่ยวิ่งวุ่นเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศสดๆเลย
ใช่
พูดถึงชุดตัวเองหน่อยสิลูกสวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะ ก็ตามชื่อค่ะพรจากฟ้านะคะ ก็จะเป็นมณีเมขลาเพราะว่าแม่มณีเมขลาเนี่ยเขาอยู่บนฟ้า ก็มาตามชื่อเลยก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่พี่อ่านตัวพรฟ้าแล้วก็ create ชุดนี้มาค่ะ
สวยมากพี่อัน โอ้โหเรียกว่าได้ว่าปากตาแตกตั้งแต่ชุดประจำชาติแล้ว
คือ พี่อันเขาใช้เทคนิคพิเศษในการแบบปักบนสะดึง แล้วค่อยเอามาขึงเป็นชุด
มันก็เลยแบบว่าเราก็เลยส่งงานไม่ทันไงฮะ <laughs> แต่ไม่ซีเรียสครับขอให้ทุกๆคนแบบว่าเสพผลงานสวยๆก็ให้กำลังใจกันได้ครับ
<laughs> โอ
อืม้
สวยงามมากๆอ่ะให้พี่อันพูดถึงชุดนิดนึงในฐานะที่เป็น
ก็นี่จริงๆก็คือเป็นนางมณีเมขลา
มณีเมขลา
ฮะเป็นเมขลาเราเอ้ยเขาเรียกเมขลารามาสูรและเมขลาเราแก้วใช่นะคะก็หนึ่งในวรรณคดีของเขาก็นี่ครับลุคของเขาก็คืออย่างที่เรามองตีโจทย์ว่าเขาสวยแบบไหนสวยหยาดฟ้า
ลอแก้ว อารามาสูน อันนี้สวยแบบอยู่บนฟ้าเป็นนางเมขลาลอแก้วสำหรับคนนี้
ต้อง ต้อง อ่ะฮะ ก็
สวยแบบเป็นดอกไม้
ดอกไม
ยัง้ไงคะคุณแม็กซี่
วัฒนพาทานะคะก็คอนเซปต์ก็คือต้องมีการผสมผสานระหว่างศิลปะของความเป็นไทยอินเดียแล้วก็ความเติม การเป็น modern couture เข้าไปค่ะก็นี่ก็จะเป็นการปักโดยการใช้
เลิศมาเดอร์ทัวร์
Lunéville hook แบบFrench couture นะคะก็
เลิศ
ชุดเราจะเน้นชุดเป็นหลักเอ้ยน้องเป็นหลักชุด prop ไม่ต้องมีค่ะสวยในแบบนี้ค่ะเพราะเนื่องจากเราก็เป็นห้องเสื้อนะคะจะแบบ ก็ต้องขายชุดด้วยค่ะแล้วก็ต้องขายตัวน้องด้วยค่ะ
เลิศมากๆเลย
แล้วผมอยากจะบอกนะครับน้องน้องน้องแม็ก
ได้สวยมากจริง
ขอบคุณค่ะ
ซ์นี่ไปเรียน
ๆชอบค่ะพี่ชอบ
แฟชั่นมาจากที่ฝรั่งเศสแล้วนะครับ
ใช่
คือสมแล้วกับการที่เขาทำชุด
แต่ว่ายังมีความเป็นไทยอยู่
ไทย มีความเป็นคูตู
เอามาประยุกต์ สุดยอด
ใช่ส่วนตัวแล้วแม็กซี่จะมองว่าเอมมี่เป็นสาวรุ่นใหม่นะคะก็จะไม่นำความเหมือนกับโหโบราณหรืออะไรอย่างนี้ที่มัน
เป็นไทยจ๋าจนเกินไป
ใช่ค่ะก็ต้องมีการผสมผสานของศิลปะต่างๆให้มันดูเข้ากับยุคสมัยได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ชื่นชมจากใจพี่ชอบมากสำหรับชุดนี้คือเห็นแล้วคืออยากใส่แล้วอย่างที่บอกว่า detail มาดูใกล้ๆเนี่ยลึกซึ้งมากๆสำหรับงานปักงานรายละเอียดฝีมือแบบนี้นะคะเอาใจช่วยนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับสองสาวจากอันคุนิยานะคะอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณครับ
ได้เมื่อสักครู่ให้ในส่วนของเอมมี่ในการฝากไปแล้วสำหรับการโหวตเดี๋ยวให้พรฟ้าฝากหน่อยแฟนๆที่เชียร์เราอยู่มาโหวตให้เราหน่อย
ก็สำหรับใครนะคะที่มี True Point นะคะ หรือว่า True Money Wallet นะคะ ก็สามารถโหวตให้พรฟ้าได้ค่ะ เพียงกดดอกจัน 301 ดอกจัน 18 #แล้วก็โทรออกค่ะ เพราะว่าทุกคะแนนโหวตของคุณนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับพรฟ้าเข้าสู่ในรอบถัดไป 20 คนสุดท้าย 10 คนสุดท้ายและ 5 คนสุดท้ายค่ะ
โอ้โห
ฝากพรฟ้าด้วยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ฝากกันด้วยนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่
ขอบคุณครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณมากนะคะขอให้โชคดีค่ะ
ตอนนี้นะครับบรรยากาศก็เริ่มคึกคักมากขึ้นจากตอนเมื่อกี้
โอเค มา